เฮาสิได้เวลากินสิได้เป็นแบบมีเนื้อมีหนังแหน่หน่อยนึงเนาะ เดี๋ยวสิเอาสูตรใหม่ลงใส่ให้เบิ่งนำ ลาวสิให้แพทไปนำ แพทก็บ่อยากไป ค่อยกลับมาเฮ็ดเพิ่นว่า เดี๋ยวคุยกับลาวอีกเทื่อนึงสิเอาจั่งใด สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง วันนี้สิพามาเฮ็ดปลาเด้อ มีพ่อแม่พี่น้องว่าเฮ็ดให้เบิ่งแหน่เด้อ คั่วให้เบิ่ง ก็สิให้เบิ่งอยู่ เฮ็ดยากคักเด้อพี่น้อง บ่แม่นเรื่องง่ายๆนะคะ เฮ็ดปลานี่เฮ็ดยาก แต่เวลากินน่ะแซ่บคัก <laughs> แซ่บกิน เวลากินน่ะแซ่บสุดยอด นั่งเฮ็ดในบ้านว่าข้างนอกมันหนาวจ้ะ ก็สิเฮ็ดให้เบิ่งนิดๆหน่อยๆ บ่ได้ให้เบิ่งเทิงเบิดจ้ะจ้ะ เพราะว่าก็แค่เฮ็ดปลาเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ คั่วปลาซื่อๆ มีพ่อแม่พี่น้องว่าเฮ็ดให้เบิ่งแหน่ กินให้เบิ่งแหน่ ก็กินให้ดูแล้วนะ กินเสร็จแล้วพามาคั่วปลาต่อ นี่ละหม่องนั่งเฮ็ดแพท ล้างให้สะอาดแล้วก็มาเฮ็ดในบ้านเฮ็ดได้ บ่มีกลิ่นคาวจ้ะ บ่เหม็น บ่มีกลิ่น นี่ปลาถังบักใหญ่หนึ่งพี่น้องเอ้ย นี่ก็ขูดเกล็ดธรรมดานี่แหละ เนี่ย ขูดเกล็ด แต่มันเอามาหลายมื้อแล้ว ตั้งไว้ข้างนอก มันก็สิเฮ็ดยากแหน่หน่อยนึงจ้ะ เพราะว่าเฮาเอามาแล้วเฮาบ่ได้เฮ็ดเลยนะแหม เฮ็ดยากแหน่หน่อยนึง เจอความเย็นความหยัง แต่ว่าปลาบ่เสียเด้อจ้ะ เพราะว่าอยู่นี่อากาศมันหนาว ตั้งไว้ข้างนอกเลย แพทน่ะตั้งไว้ข้างนอกเลยจ้ะ นี่ก็ขูดเกล็ดธรรมดานี่พี่น้อง เดี๋ยวสิยับกล้องมาให้เบิ่งใกล้ๆเด้อ ขูดเกล็ดตัดหัวเลย เพราะว่าแพทบ่เอาหัวเพิ่นเนาะ แล้วก็ผ่าท้อง เอาขี้ออกแค่นั้นเอง แล้วก็บั้ง เรียบร้อย <laughs> บ่ได้อิหยังมากมาย แต่ว่ามีดใหญ่มันสิคมกว่า พอกัน เพราะว่าปลาเริ่มมันนี่แล้วไง เกล็ดมันบ่นอนแล้วเนาะ ปลามันหลายมื้อแล้ว มันก็เฮ็ดยากจักหน่อยเด้อพี่น้องเอ้ย <laughs> เฮ็ดแล้วก็ล้างให้สะอาด ล้างให้สะอาดเสร็จแล้วก็หมักชูรสรสดีไว้ แล้วก็เอาไปตากแห้ง ผู้ใดบ่มี มันบ่มีแดดดอก ตากในเตาอบก็ได้เด้อพี่น้องเด้อ เตาอบเฮานี่ล่ะ ส่ำนี้เองจ้ะพี่น้อง บ่ต้องเบิ่งไกลปานใดดอกเนาะ <laughs> เดี๋ยวไปหาถุง นี่แหละ ยับมาใกล้ๆ สิได้เห็นเนาะพี่น้อง สิได้เห็นชัดๆ ตัวนี้เอาใส่หัวกับขี้ปลาเด้อจ้ะเด้อ นั่งเฮ็ดเที่ยวก่อนน่ะ ที่แพททอดสู่พ่อแม่พี่น้องกินน่ะ เที่ยวก่อนน่ะ โอ้ย เที่ยงคืน ถังแรกน่ะ แล้วเฮาบ่มีเวลาน่ะ พ่อแม่พี่น้อง แพทก็เลยต้องเอาไว้ข้างนอก แล้วก็ค่อยๆ เอาเข้ามาแบบว่า มาเฮ็ดความใหม่ มาแล่เกล็ดเนาะจ้ะเนาะ นี่ปลาเพิ่นน่ะหลายมื้อแล้วมันก็เป็นลักษณะนี้ นี่ เกล็ดมันก็บ่ค่อยหล่อนดีปานใดเด้อ เกล็ดมันแบบว่ามัน เขาเอิ้นว่าหยังล่ะ มันติดน่ะแหม เพราะว่ามันหลายมื้อแล้วเนาะ ปกติถ้าเฮาเอามาสดๆ มันก็จะออกไวแหน่หน่อยนึงเนาะพี่น้องจ๋า ประมาณนี้ อันซุมโตใหญ่น่ะ เดี๋ยวสิ คันมีเวลาว่างเฮ็ดไปแล้ว เฮ็ดเที่ยวก่อนโตใหญ่ คันมีเวลาว่างก็สิเอามาขอดเกล็ด เอ้ย ก็สิเอามาเฮ็ดส้มปลาให้เบิ่งอยู่ เพราะว่ามันคาแต่ยาก บ่มีเวลาเฮ็ด ก็เลยเอาเข้าฟรีซไว้ก่อน นี่ ตัดหัวเลยนะจ๊ะ นี่ให้เป็นลักษณะนี้เนาะ นี่ ตัดหัวกลางเลย สำหรับคนที่บ่มักหัว ผู้ใดมักหัวก็เอาไปเลย แล้วก็ผ่ากลางท้องข้าง บ่แม่นกลางปานใดดอก นี่ แล้วก็แค่นี้เอง บั้ง แล้วแต่สิบั้งสองบั้งสามก็เรื่องของพ่อแม่พี่น้องเนาะ แค่นี้แหละจ้ะ ไม่ได้ยาก ตัวนี้ก็เอาออกแน่บ่เอาออกแน่ละแพทนี่ กินได้เลย มันบ่ได้อิหยังมากมายเนาะพี่น้อง กรอบนำกันไปเลยแหม กรอบไปเลย บางโตก็เฮ็ดง่ายอยู่จ้ะ บางโตก็ทำง่าย บางโตก็เฮ็ดยาก กินแซ่บเถอะเด้อ ปลานี่ไม่มีคาวนะจ๊ะ ปลาตัวนี้มันเป็นปลาน้อย มันเลยบ่ค่อยมีกลิ่นคาวปานใด มันเลิศตรงนี้แหละจ้ะพี่น้อง ถ้าปลาใหญ่สิมีกลิ่นคาวหลายกว่าเนาะ แค่นี้เองค่ะ เห็นบ่ บั้ง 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 เอง เสียงเตาอบปลา โอ้ย มีดคมหลาย เทื่อปลามันอ่อนแอแลแล้วเนาะ โตก็ขูดยากคือแพทว่าน่ะ เห็นบ่ โตก็ขูดง่าย ต้องมีสองมีดซอยกัน แล้วแต่บางกรณีนะจ๊ะเนาะ ปลาตัวนี้บ่ไข่ ตัวน้อย ใส่ถุง น้ำมาไว้สำหรับจุ่มมือนะ เนี่ย เสร็จแล้วก็ตัดเลย แล้วก็ผ่า กินแซ่บขนาด <laughs> สุดยอด กินแซ่บมากค่ะ อยู่เมืองนอกเมืองนาบ่อึดแนวอยากแนวกินพี่น้องเอ้ย ว่าแต่อย่าขี้คร้าน ขยันทำมาหากินเนาะจ้ะ มันบ่แม่นว่าขยันดอก ค่ะบ่หาก็บ่ได้กินเนาะจ้ะ ถ้าหามันค่อยสิได้กินเนาะจ้ะเนาะ พ่อแม่พี่น้องจ๋า เพราะว่าผู้อื่นเพิ่นก็บ่คือเฮาเด้อ เพิ่นเก็บมาเพิ่นก็บ่ได้ว่าสิเอามาให้เฮาเด้อ ถ้าบ่ฮู้จักมักจี่กันเนาะ คือจั่งเฮาจั่งซี้ เฮาเก็บเฮาก็เอาไปเผื่อผู้นั้นผู้นี้ แต่ว่าเฮาก็บ่ฮู้ผู้อื่นว่าเพิ่นสิจั่งใด แต่ว่าก็นั่นล่ะ ก็ถึงว่าถ้าเฮาหามันค่อยสิได้กินนะ <laughs> เล่นปลาเบิดมื้อแล้วมื้อนี้ บ่ได้ไปไส บ่ได้ออกป่า ปลาก็สิ กระเทียม กระเทียม นี่ปลาตัวนี้นี่พี่น้องเฮ็ดยากยาก เฮ็ดความสะอาดยาก มันสิบ่คือกันเด้ มันสิมีสองแบบนี่ มันจะเป็นแบบนี้ เห็นบ่พี่น้อง เนี่ย เพิ่นสิบ่คือกัน สีก็บ่คือแล้ว อันนี้ออกสีเหลืองๆหน่อยๆนึง อันนี้เป็นสีขาว ปลาตัวนั้นน่ะทำความสะอาดยากมาก เอ้ย ขอดเกล็ดบ่แม่นเฮ็ดความสะอาด แต่เนื้อจะหลายกว่า แซ่บ มีไข่ มีไข่พร้อมปลาตัวนี้ แต่ปลาตัวนี้บ่ไข่ แปลก น้ำก็เย็นแล้ว ปลาจะสิลงบ่ลง ปลาสิขึ้นบ่ลง เอ้า มื้อนี้ทรงก็เฮ็ดบ่ค่อยยากปานใด <laughs> มื้อนั้นคือทรงเฮ็ดยาก สงสัยอันเกล็ดลาวติด มื้อนี้แพทแช่น้ำไว้ก่อนไงพี่น้อง แช่น้ำ แช่น้ำให้เพิ่นแบบว่าให้เกล็ดเพิ่นสิติด Hej skat. Kan du kigge, tjekke den der, hva'? Fisk, fisk. Er det, ja, i åen. ต้องให้เราเช็คปลา Er det i orden nu? Ja, så skal jeg tage ud?
Hvornår starter vi med?
Klokken, efter vi har spist.
Kvart i 12, eller hvad?
Ja. Er det fint, hva'?
Nej, så fint.
Jeg tror, det er fint. เดี๋ยว เว้น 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 เดี๋ยวว่าซั่น ว่าซั่น <laughs> เดี๋ยวว่าซั่น Jeg kommer, jeg kommer. Men du skal hjælpe mig, ja? Film.
Film?
Jeg tager ud fra åen.
Okay.
เบิ่งเฮ็ดปลาไปนำ เดี๋ยวเบิ่งปลาที่เฮาอบไปนำเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวสิพาไปเอาปลาออก เพราะว่าเฮ็ดคลิปอันนี้ปลานี่ก็สิบ่ได้เฮ็ดให้เบิ่งกันดนดอก ก็แค่แหวะปลาซื่อๆเนาะ เอาอีกจักหน่อยก่อน เราออกไปข้างนอกพอดีล่ะ ให้เราเข้ามาก่อน เดี๋ยวสิพาไปเอาปลาออกจากเตา แล้วก็สิเอาใส่ใหม่ เสียดายชั้น มันมีชั้นเดียว ถ้ามันมีหลายชั้นมันก็สิได้อบไวกว่านั้นอยู่ เราหาอยู่แต่ว่ามันตะแกรงมันบ่มี ไปได้ตะแกรงแนวปิ้งย่างก็เข้าเตาอบบ่ได้ ก็เลยมีตะแกรงเดียว ถ้ามีหลายตะแกรงมันสิเร็ว โอ้ย อบคราวเดียวส่ำนั้นล่ะเนาะ หลายชั้นน่ะนะ แพทจะบ่อบแห้งหลาย อบพอส่ำหนึ่ง เพราะว่ามันอบแห้งหลายมันสิ เวลาเราไปทอดแล้วมันสิบ่มีเนื้อให้หยำแหม มันสิกรอบไปเลยเนาะ ให้มันมีพอได้หยำแหน่จั่งซี้นะ อย่าให้มันแห้งคักหลาย เอาคุยกับลูกค้าเด้อ แฟนแพท ลูกค้าโทรมาสงสัยเราสิไปเฮ็ดงานแล้ว อันลูกค้าแขกนะพี่น้องน่าเบื่อมาซื้อมาเซารถแล้วก็เขาเจ้าบ่ค่อยจ่ายเงินนะแหม บ่เป็นตามสัญญาบ่อันนี้ ข้ามมาเห็นอะไร
Jeg kører nu, ja.
ดูเครื่องโอเค อย่าบาเครื่อง
Vil du med, eller?
นาย Kommer du tilbage eller hvad?
Ja.
Ja, så vi set.
Jeg er ikke med, eller?
<laughs> Nej, jeg laver i gang med fisk.
Ja, jeg kan bare gøre, når vi er tilbage.
Nej, men du ikke hjælper mig alligevel.
Jo, jo.
Fordi jeg er i gang nu. Jeg filmer også.
Nå. Skal jeg ikke filme dig, når du tager ud af ovnen, eller?
Vil du hjælpe mig?
Ja.
Bare om lidt, ja. พี่น้องเดี๋ยวแป๊บพอแฟนแพทแล้วสิไปอัน ลูกค้ามาแล้ว นัด
Du vil ikke køre nu, hva'?
ไอ้อย่าเข้ามา นี่พี่น้องแพทจะอบประมาณนี้แพทจะบ่สิบ่เอา มันก็บ่ค่อยฮ้อนดอกจ้ะนี่เห็นบ่ ถ้าบิลเหรอ ฟอดฟอดจ้ะ Sådan sådan อบประมาณนี้ มันสิได้เฮาบ่เอาแห้งจนเกิน เอาหมาดๆ หนึ่งละประหยัดไฟเฮาเอง <laughs> ไฟก็แพงแพงสองเฮาสิได้เวลากินสิได้เป็นแบบ มีเนื้อมีหนังหน่อยๆนึงเนาะ เดี๋ยวสิเอาสูตรใหม่ลงใส่ให้เบิ่งนำ แล้วสิให้แพทย์ไปนำแพทย์ก็บ่อยากไปค่อยกลับมาเฮ็ดเพิ่นว่าเดี๋ยวคุยกับเราอีกเทื่อนึงสิเอาจังใด ไป ไส
Vil du tage nok, hva'?
Ja, det er fint, ja.
Ja, super.
ไปไสก็อยากเอาเฮาไปนำ มันแห้งพอบ่ล่ะว่าพอส่ำนี่ล่ะบ่ต้องเอาแห้งๆอย่าท่าเดนโน
Ja.
มันเฮาก็สิเอาอันใหม่มาลง ฮ้อนบ่ บ่ฮ้อนแห้งดอกจ้ะ เอาอันใหม่มาลงเรียงไว้จังซี่เลย มันได้ซีซั่นอยู่จ้ะ นี่แหละเด้อวิธีการเฮ็ดจ้ะพี่น้องอยู่ต่างแดนจ้ะพลิกแพลงเอา <laughs> เฮ็ดหาอยู่หากิน ทำเอง มันค่อย มันรอให้คนมาเอาให้เฮากินมันก็สิมีอยู่นั่นแหละแต่ว่า ก็มันก็บ่คือเฮาหาเองเนาะคันคนบ่สนิทกันอีหลีอีหยังเขาเจ้าก็คือแพทย์เนี่ยก็ให้เฉพาะคนสนิทคนรู้จักกัน คนอื่นเฮาก็บ่กล้าไปให้เพิ่นแหละ มันเทื่อจักสิว่าแนวใดเนาะก็สิกล้ากินของเฮาบ่ คนบ่สนิทกันเนาะ เรียงไปจั่งซี้ เรียงไป ได้อีกว่าตัวหนึ่งได้อยู่เอาตัวน้อยๆใส่เอา จังสิ ติดกันหลายมันก็สิบ่แห้งเนาะ ไฟอ่อนๆเด้อจ้ะเด้อถ้า อบไฟแห้งนะมันก็สิ เป็นอีกแนวหนึ่งเด้อจ้ะเด้อ พยายามอบไฟอ่อนอ่อนสุดเลย แฟนแพทเราอบอยู่ที่50ความร้อน50แล้วก็ตัวนี้เป็นแบบอบแห้งแบบพัดลมนะแม่ เปิดไฟอ่อนๆแค่50เด็ก นี่พ่อยให้พ่อยอีกบน ตัวนี้เอาตัวหน่อยมาใส่ผีน้ำกันซะ บ่เป็นหยังบ่เบิด บ่เบิดเราก็เอาหวดหน้าเพราะว่ามันยังมีปลาอีกหลายอยู่เนาะ โอเคพอใส่หลายเกินมันสิบ่แห้ง โอเค นี่ละจ้ะประมาณนี้เนาะพ่อแม่พี่น้องจ้า ประมาณนี้เลยจ้าเราก็ เข้าเตาอบไปเลย มันได้แค่4แถวมันบ่ได้หลายกว่านี้ถ้ามันมีหลายๆสั่นมันก็สิเลิศด้วยเนาะพี่น้องจ้าแต่ว่าอบข้าวเดียว อบข้าวเดียวบ่ได้อีหยังมากมายแล้วก็ เอาตัวนี้ใส่ไว้จังซี่อ้าไว้ให้เพิ่น มีลมออกให้ลมเพิ่นได้ออกอะแม่นั่นแฟนแพทย์แล้วเฮ็ดจังซี่เนาะ เนี่ย มันก็สิเลิศมันก็สิแห้งไปในตัวเองเนาะเสร็จแล้วเฮาก็สิมาเอาปลาเฮาที่เฮาอบแล้วมาแพ็คใส่ถุง แพ็คใส่ถุงแล้วก็ใส่ช่องฟรีซ ไว้ถ้ากินเนาะจ้ะเนาะพ่อแม่พี่น้องจ้า นี่แพ็คเรียงๆกันไว้เลยอย่างนี้นี่พี่น้องเห็นบ่ เรียงๆไปเลย ถุงเขาคือขาดเนาะ เรียงเรียงเข้าไปจังซี่
Sì.
วิซีสเกตเอาไปแล้วพี่น้องบ่ให้แพทไปดอกส่วนอยู่แต่แพทว่าบ่แล้วไง <laughs> แล้วก็เลยว่าเจอกันโอเค โอเคเจอกันบ่อยากไปแหมผู้หนึ่งสิเฮ็ดปลาอยู่สิมาส่วนไปหันไปนี่ เฮ็ดปลาให้มันแล้วค่าแล่นหันแล่นหนีมันบ่แล้ว แล้วบ่เป็นนะ ลูกค้ามา บางเทื่อแล้วก็ศูนย์นัดเป็นนัดแบบว่าบ่จ่ายค่าเช่านะแหม่พี่น้อง บางเทื่อเพิ่นมาซื้อก็จริงแต่ว่าเขาบ่มีเงินสดเขาก็อยากผ่อนจังซี้นะ ก็เป็นเรื่องธรรมดาเนาะพี่น้องเนาะก็ทำมาค้าขาย เจอทุกรูปแบบนั่นละจ้ะ ใส่แล้วรถแพทไป อ๋อขยับรถแพทมันจะเอารถเพิ่นไป นี่ล่ะพ่อแม่พี่น้องว่าเฮ้ยเฮ็ดแนวใดเฮ็ดให้เบิ่งแหน่เด้อเพิ่นว่าเออเดี๋ยวเฮ็ดให้เบิ่ง เฮ็ดให้เบิ่งอยู่จ้า ทำให้ดูอยู่แต่ว่ารอบนี้บ่ค่อยแห้งปานใด ก็สร้าง รอบแรกที่เฮ็ดก่อนพุ่นน่ะแห้งอยู่ เรียงกันไว้ เอาบ่เอาแห้งๆเนาะ แบบว่าตามใจฉันเลยนะแม่พี่น้องมาเดี๋ยวแพทให้เบิ่งเด้อจ้ะเด้อ นี่จ้ะเรียบร้อยแล้วเห็นไหมคะ เสร็จเรียบร้อยเขาแพ็คแพ็คแพ็คสีแล้วเขาก็มัดปากเลยมัดปากไล่ลมออกนี่แต่ผู้ใดมีเครื่องซีลก็ซีลไว้เลยก็ได้แต่ว่าแพทคิดว่าบ่อยากซีลนะเฮาเข้าฟิตอยู่แล้วแหมนี่ เฮาก็ จัดเรียงไว้จังซี่มัดเข้าฟิตเลยจ้ะคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้องจ๋าขอตัวขออนุญาตไปทำปลาต่อมันสิแล้วง่ายบ่บุนั่นล่ะวิธีการเฮ็ดปลาคั่วปลาก็ประมาณนั้นล่ะจ้ะใส่เวลาโดนเติบอยู่นี่ ที่อบแล้วก็อบนะจ๊ะคุณนะที่คั่วก็กำลังคั่วอยู่มุมนั่น <laughs> มุมพุ่น <laughs> บัดที่นี่ที่นี่แล้วก็อันนี้เนี่ยที่เฮ็ดแล้วก็เตรียมเข้าช่องฟิตขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์ทุกไลค์ทุกแชร์ที่มีให้ MADAM HED MUSHROOM ด้วยจ้ะเด้อขอบคุณหลายๆ MADAM HED MUSHROOM Enjoy Lifestyle Denmark สองพี่น้องเด้อจ้ะเด้อพ่อแม่พี่น้อง ขอบคุณหลายๆจ้าที่เป็นกำลังใจให้กันเสมอมาเนาะอยู่ดีมีแฮงสุขสุขคนปลอดภัยจากโรคภัยทั้งปวงเฮงๆรวยๆนะคะรักนะจุ๊บๆสวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องเฮ็ดแล้วมันก็เป็นตะกินเนาะจ้ะเนาะพ่อแม่พี่น้องเราไม่เอาแห้งเยอะเราเอาพอหมาดๆเวลาไปทอดมันจะได้แซ่บแบบว่ามีเนื้อนิดๆนะเนาะบ่แห้งบ่กรอบจนเกินจ้ะ ไปแล้วค่ะบ๊ายบายค่ะ